ตอนที่ อาลาอาลาระดาบทกับอุทกดาบทท่าน สิ้นตรงนี้แล้วแล้วท่านไปเป็นเทวดาชั้นอรูปนะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่สามารถหรือว่า สอนไม่ได้สอนให้บรรลุธรรมไม่ได้ ก็เลยคิดถึงว่าเออตอนนี้เรามีอตัมมยตาทำไมตรงนี้มันไม่สามารถ
อืม
support ตรง เอ่อ สองรูปนี้ได้เป็นเพราะเรื่องของการการเวลาหรือเปล่าเจ้าคะที่มันนานมากจนแบบ อ๋อท่านท่านที่อยู่ในชั้นอรูปนี้ คือไม่สามารถที่จะใช้ธรรมตัวนี้ เอ่อเพื่อเพื่อปรินิพพานตรงนั้นได้นะ
ก็อตัมมยตานี่มาสอนมนุษย์นะ
อ๋อสมนุษย์อย่างเดียว
สอนมนุษย์ นะสอนภพมนุษย์ที่มนุษย์คนนั้นน่ะได้สมาธิอรูป ไม่ใช่สอนเทวดาอรูป อ่า นะ
แล้วแล้วถ้า ถ้าอย่างนั้น ในเทวดาชั้นอรูปเนี่ยที่ ที่เขาไม่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าโหนานมากที่จะทำให้เขาบรรลุธรรมได้เนี่ยถ้ามีตรงเนี้ยทำตรงไหนที่สามารถที่จะช่วยตรงเทวดาชั้นตรงนี้ที่มันบรรลุแบบ
ต้องได้ก่อนต้องได้ก่อนไง
ใช้ได้
ต้องได้สดับก่อน
อ๋อ
ถ้าได้สดับด้วยในสมัยมนุษย์เนี่ยเราได้รูปหรืออรูปเนี่ยรอดหมด แต่ถ้าคุณไปเป็นอรูปแล้วเนี่ย แล้วไปเริ่มได้สดับตรงนั้นเนี่ย พระพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่ฐานะ นะของการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในเทวดาที่มีอายุยืนยาวมาก นะสองพระสูตรมัน เอามาบวกกันนะในในพระสูตร อุทกดาบสอาราลาดาบสพวกนี้ไม่ได้บอกว่าเขา เขาบรรลุธรรมไม่ได้ท่านบอกว่าแค่ว่าฉิบหายเสียแล้วนะ ส่วน พระสูตรที่ยืนยันถึงว่าพวกนี้บรรลุธรรมไม่ได้ก็คือพระสูตรที่ว่าที่ท่านตรัสว่าโอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย มีกี่ประเภท แล้วประเภทหนึ่งก็คือบอกเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากเนี่ย ไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาส โดยเปรียบเทียบกับนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยพวกนี้ก็ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาส เทวดาที่มีอายุยืนยาวก็ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาส อ่า ดังนั้นถ้าเข้าศูนย์มาเนี่ยแล้วเริ่มไปสตาร์ทให้เข้าใหม่เนี่ย เป็นไปไม่ได้อืม แต่ถ้ามีมาก่อนไม่เป็นไร ถ้าสมัยมนุษย์ได้สดับ <coughs> แล้วได้อารูป แล้วยังไม่ทันบรรลุแล้วตายก่อน ก็จะไปเป็นเทวดาในชั้นอรูป แต่มีสุตตะแล้ว นะดังนั้นเทวดาอรูปที่มีสุตตะมาแล้ว อันเนี้ย นะ ท่านจัดเป็นภควโตปนสาวโก นะเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ซึ่งเมื่อ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปเนี่ยก็จะปรินิพพาน ซึ่งจัดว่าเป็น สุตตวาอริยสาวโก นะไม่ใช่อสุตตวา นะ
กราบขอบคุณเจ้าค่ะ
ดังนั้น อาลาลดาบสและอุทกดาบสเนี่ยพอขึ้นไปเกิดปุ๊บเนี่ยเป็น อสุตตวาปุถุชเนนะ ไม่เคยสดับมาก่อน ไปเป็นเทวดา ที่มีอายุยืนยาวเพราะอยู่ในระดับอรูปเนี่ยสองหมื่นขึ้นนี่ ก็ไม่มีอะไรยืนกว่าสองกลุ่มสองหมื่นถึงหกหมื่นอีกแล้วไง พวกนี้ยืนสุดแล้วก็ต้องจัดว่าเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวละอืม
อย่างนั้นก็เสียโอกาสเลยนะเจ้าค่ะขึ้นไปอยู่
ก็เสียโอกาส
นานนานมากแต่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ใช่เพราะพวกนี้ตายแล้วก็ไปนรกต่อไง อืม